ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการอาคินวิภาวดี แปดสิบสี่ เดี๋ยวผมพามาชมผลงานงานต่อเติมของทางบริษัทกันครับ ในส่วนของหลังนี้นะครับ สโคปงานของทางบริษัทเนี่ยจะเป็นงานต่อเติมพื้นที่ด้านหลังบ้านบริเวณนี้ จะเป็นพื้นที่ห้องครัวที่ทางบริษัทได้ดำเนินการต่อเติมให้กับคุณลูกค้าอาอย่างเช่นบริเวณแนวเนี้ยทั้งแนวนะครับคุณลูกค้าก็จะมีงาน built-in counter ส่วนตู้แขวนเนี่ยเราก็จะทิ้งตำแหน่งปลั๊กไฟในจุดต่างๆไว้ให้ตามแบบนะครับทางด้านฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของซักล้างนะครับที่ทางคุณลูกค้าเนี่ยต้องการให้ประตูบานเปิดตรงเนี้ยเปิดให้ได้ใหญ่พอสมควรทางบริษัทก็เลยออกแบบดีไซน์ให้เป็นประตูเลื่อนสามช่องนะครับเลื่อนเตะเข้าไปเก็บด้านข้างทั้งสามช่องเพื่อเพิ่มความกว้างของทางเข้าเนี่ยให้ได้มากยิ่งขึ้นถัดมาทางนี้ครับจะเป็นในส่วนของพื้นที่ซักล้างพื้นที่ซักล้างของหลังนี้ครับคุณลูกค้าต้องการมุมนี้เป็นมุมอาบน้ำของน้องแมวเราก็เลยดำเนินการทำเป็นผนังกั้นในโซน shower ของน้องแมวของเขาในเรื่องระบบน้ำต่างๆเนี่ยเราเซตระบบไว้ให้ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นจะอยู่ฝั่งนี้ในการจ่ายน้ำก็จะมีทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นสองระบบเลยส่วนตำแหน่งปั๊มของเดิมครับตำแหน่งปั๊มอ่ะมันเคยอยู่บริเวณนี้ เราก็ขยับตำแหน่งและโยกงานระบบทั้งหมดมาไว้บริเวณนี้ให้กับคุณลูกค้าเพื่อให้ตอบโจทย์ฟังก์ชันการใช้งานให้ได้มากยิ่งขึ้นถัดมาเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของงานฝ้าของหลังนี้กันงานฝ้าของหลังเนี้ยบริเวณนี้ถ้าสังเกตดูมันจะเป็นช่องเปิดนะครับ ทางคุณลูกค้าต้องการให้ได้ช่องเปิดบริเวณนี้ให้ได้รับแสงธรรมชาติซึ่งงานหลังคาตัวนี้หรือที่เราเห็นมองเห็นใสๆเนี่ยจะเป็นกระจกลามิเนตหรือที่เขาเรียกว่า SkyLight นะครับเราได้มีการติดตั้ง SkyLight ให้กับลูกค้า มาในส่วนของทางด้านห้องนี้กันบ้างถ้าสังเกตดูเนี่ยงานหลังคาที่เราเปิดโล่งไว้ลักษณะเนี้ย ด้านบนจะเป็นหลังคา Skylight วัสดุที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นกระจกลามิเนตนะครับสี Euro Grey ข้อดีของของตัวกระจกชนิดนี้นะครับอย่างบริเวณเนี้ยลูกค้าต้องการไม่อยากได้ยินเสียงรบกวนจากจากภายนอก เดี๋ยวเราต้องอธิบายก่อนว่าบริเวณนี้อยู่ใกล้สนามบินนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเสียงเครื่องบินบินอยู่ตลอดเราวัสดุที่เราเลือกใช้และติดตั้งให้กับลูกค้าเนี่ยอย่างกระจกก็จะเป็นกระจกลามิเนตทั้งหมดนะครับแผ่นหลังคา Skylight ก็เช่นเดียวกันถ้าเนี่ยสังเกตดูอยู่ข้างในเราจะไม่ได้ยินเสียงรบกวนจากเครื่องบินด้านนอกเลย scope งานภายในในส่วนต่างๆเราก็จะบล็อกตำแหน่งให้กับทางลูกค้าไว้ค่อนข้างจะเรียบร้อยทั้งหมดแล้วเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของงานภายนอกกันครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของงานภายนอกกันครับ ในส่วนของงานต่อเติมเนี่ยเซตเนี้ยจะเป็นในส่วนของงานต่อเติม ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของงานโครงสร้างหลักตัวบ้านเดิม เราดีไซน์ให้งานคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยจบบริเวณนี้แล้วก็มีการจับเสียมทำคานเทฟิน เพื่อให้มันดูเลาะกันกับโครงสร้างเดิมให้ได้มากที่สุด ถัดมาเดี๋ยวจะมาดูในส่วนของบริเวณด้านนอกกันนะครับ อย่างบริเวณเนี้ย ทางโครงการได้ระบุระยะร่นไว้ที่ ห้าสิบ เซน ของแนวก่อสร้างในส่วนของงานต่อเติม เราก็จะเว้นระยะให้กับลูกค้าเนี่ยห้าสิบ เซนบริเวณนี้ ห้าสิบ เซน อย่างเรื่องระยะร่นเนี่ยครับแต่ละโครงการเนี่ยก็จะมีระบุแตกต่างกันไปไม่เท่ากัน แต่ถ้าตามกฎหมายแล้วเนี่ยระยะร่นของแนวรั้วส่วนกลางถึงแนวต่อเติมของเราเนี่ย ต้องไม่น้อยกว่า ห้าสิบ เซน นะครับ ทางลูกค้าก็เลยประสงค์ให้ให้เราได้ทำเป็นลักษณะร่นไว้ที่ ห้าสิบ เซนตามกฎหมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ในส่วนของพื้นบริเวณนี้พื้นด้านล่างทั้งหมดเนี่ยเป็นงานโครงสร้างเสาเข็มไมโครพายมีงานเทคานเทพื้น ลักษณะพื้นของหลังนี้จะเป็นพื้น slab on beam นะครับ ในเรื่องของการเก็บงานหรือเก็บงาน finishing ต่างๆเนี่ย บริเวณด้านนอกเนี่ยตลอดแนวเนี่ยเราจะมีการเทปรับเพื่อให้ลูกค้าได้สะดวกต่อการใช้งานและก็ทำความสะอาดครับ ครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับผลงานของทางบริษัทที่ผมได้พาเดินรับชมมาเมื่อสักครู่นี้ หากลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อได้ที่บริษัท Construction Build ยี่สิบแปด ได้เลยครับ